ตอนนี้เรามาถึงที่พันธ์สุขนะครับ ของดีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อร่อยอันดับหนึ่งนะฮะก็จะเป็นร้านขายของฝากนะฮะขายขนมของฝากขนมหม้อแกง 20 รสชาตินะฮะ แล้วก็ยังมีสเต็กอาหารไทยอีสาน แล้วก็ฟาร์มแกะสไตล์ยุโรปนะฮะตรงฟาร์มแกะสไตล์ยุโรปนี่คือก็จะเป็นสถานที่เด็กเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเที่ยวชมโซนร้านขายของฝากของพันธ์สุขนะครับ ตกแต่งน่ารักครับ มามองทางด้านนี้บ้างนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น ทางเข้าสวนสนุกพันธ์สุขนะครับ จะมีค่าบริการเข้าไปท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็จะมีราคาเด็กแล้วก็ราคาผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ช้อปปิ้งดีกว่านะฮะในส่วนของร้านขายของฝากพันธ์สุขนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินเข้าไปในบ้านขนมพันธ์สุขเลยละกันนะครับ บรรยากาศภายในบ้านขนมพันธ์สุขนะครับ ผมก็จะพาเดินเข้าไปข้างในนะฮะ พันธ์สุขนะฮะ ก็ตรงที่ผมเดินไปเนี่ยคือก็จะเป็นตรง ลานตรงกลางนะฮะ แล้วก็ ส่องดูด้านนี้นะฮะ จะมีร้านขายของนะฮะตกแต่งน่ารักนะครับ สไตล์ยุโรปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานตรงกลางนะฮะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเดินชมมานั่งเล่นกันแถวตรงนี้นะฮะ ตรงแถวลานตรงกลางตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็พันสุขสเต็กแอนด์รีสอร์ท เมื่อเดินเข้ามาข้างในนะฮะก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในกันหน่อยนะฮะ ตรงพื้นที่ด้านในก็ ตกแต่งสวยงามเหมือนกันนะฮะ มีม้าให้เด็กนั่งเล่นด้วย ร้านกาแฟอเมซอนครับ ตู้ไปรษณีย์นะครับ